อัสสลามุอะลัยกุม เดี๋ยววันนี้คอลาจะมาสอนเกี่ยวกับการทำ portfolio นะคะเริ่มที่ทำหน้าปกเลยนะ เข้าไปดาวน์โหลด canva นะคะ canva ก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้ ดาวน์โหลดเสร็จก็เปิดเลย แต่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ โอเค อินเทอร์เน็ตช้าหรือว่าเร็วก็ได้นะ เพราะว่าของคอลาคอลาก็ใช้อินเทอร์เน็ตหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนเองนะคะ แต่ว่ายังทำได้ โอเค เริ่มแรกเรามาเลือกที่ ถ้านักเรียนขอถ้านักเรียนหน้าจอของนักเรียนมีที่เขียนขนาดกระดาษ เอ สี่ นักเรียนก็เข้าไปในนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีให้นักเรียนขึ้นข้างบนที่คำว่าค้นหาคอนเทนต์ แล้วนักเรียนก็ค้นหาเอกสารพิมพ์ก็ได้นะคะ พิมพ์ว่า เอ สี่ ก็จะขึ้นเอกสารขนาด เอ สี่ นักเรียนก็เข้าไปเอกสารขนาด เอ สี่ ได้เลย เมื่อเข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าแบบนี้นะ มันจะมีสร้างพื้นที่ว่างเปล่า หรือนักเรียนอาจจะใช้รูปแบบที่เขามีให้เรียบร้อย แล้วก็มีอันที่ฟรี แล้วก็ต้องชำระเงินนะคะ นักเรียนสามารถเลือกอันที่ฟรีเนาะ แต่ถ้าเลือกชำระเงินนักเรียนก็ต้องชำระ วันนี้คอลาจะสอนทำหน้าปกนะคะ แล้วอาจจะสอนทำทำโปรไฟล์ด้วยนะ ประวัติส่วนตัว เริ่มจากทำหน้าปกนะคะ ก็คือคลิกไปที่สร้างพื้นที่ว่างเปล่า กระดาษเปล่านะคะ ก็จะขึ้นกระดาษเปล่า เอาลงก่อนนะ โอเค กระดาษเปล่าแบบนี้นะ มันไม่มีอะไร อันนี้เนี่ยสำหรับเราจะตกแต่งเองนะคะ ก็คือเราจะออกแบบหน้าปกของเราเอง มันจะมีสองวิธีนะคะทำหน้าปก อันนี้คอลาสอนวิธีทำหน้าปกเองก่อนละกันเนาะ โอเค นักเรียนสามารถเลือก สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม หรือฟอนต์ได้ตรงนี้นะคะ ที่บวก นักเรียนเห็นบวกข้างล่างไหนสีม่วงๆ โอเค คลิกตรงนั้น ก็จะขึ้นนะคะ ก็จะขึ้น นักเรียนดูข้างล่างสุดนะ จะมี template องค์ประกอบ อัลบั้ม แล้วเลื่อนไปก็จะเป็นอัปโหลดข้อความนะคะ เทมเพลตเนี่ยก็คือรูปแบบนะคะ รูปแบบที่เราสมมติว่าเราเนี่ยอยากเลือกรูปแบบที่เขามีให้อยู่แล้ว ก็สามารถเลือกได้ ส่วนองค์ประกอบเนี่ยก็คือสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรต่างๆ ที่เราต้องการตกแต่งโปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็อัลบั้มภาพก็คือเวลาที่เราเนี่ยต้องการอัปโหลดภาพในรูปในโทรศัพท์ของเรานะคะ ก็จะมีภาพของเราเนาะ หรือถ้าเราอัปโหลดแล้วเราสามารถไปที่อัปโหลดได้เลย ถ้าเราเคยอัปโหลดแล้ว มันก็จะมีภาพเราอยู่ในนั้นนะคะโปรโปรรูปหน้าปกเนี่ยจะประกอบอะไรบ้าง ประกอบด้วยอะไรบ้าง ตัวแรกก็ต้องมีคำว่า เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่างเนาะ portfolio แฟ้มสะสมผลงาน แล้วก็จะต้องมีชื่อของเรา นามสกุลของเรา แล้วโรงเรียนนะคะสำหรับคนที่ต้องการเข้าคณะอะไรที่มหาลัยไหนก็สามารถใส่คำว่าคณะที่เราต้องการเข้า สมมติว่าเป็นคณะวิทยาการจัดการ คณะวิทยาศาสตร์ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มหามหาวิทยาลัยอะไรที่เราต้องการเข้านะคะ โอเค มีหลายแบบนะ สามารถไปค้นหาใน Google ได้ อันนี้ก็เป็นของผู้ชายก็จะประมาณนี้นะคะ portfolio แล้วก็ต้องมีแฟ้มสะสมผลงาน มีชื่อแล้วก็มีโรงเรียนด้วย โอเคนะคะ ทีนี้เราไปที่ Canva ต่อนะ ถ้าเราจะเพิ่ม อย่าลืมนะ เพิ่มที่บวก สมมติว่าเราจะเพิ่มสี่เหลี่ยมก็ไปที่องค์ประกอบ องค์ประกอบเสร็จนะคะ มันก็จะมีขึ้นนะคะ สี่เหลี่ยม เส้น อัน อันที่ใช้งานล่าสุดก็จะขึ้นข้างบนนะ แล้วก็ถ้าเราไม่เคยใช้งานก็จะไม่ขึ้นนะ เส้นและรูป รูปทรง อ่า วันนี้เราจะเลือกรูปทรงนะคะ เป็นสี่เหลี่ยม ประมาณนี้ มันก็จะขึ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ สี่เหลี่ยมนี้เนี่ยสามารถปรับยาวเล็กได้นะ แล้วก็สามารถเลื่อนไปมาได้ แล้วก็สามารถลบได้นะคะ มีตัวถังขยะ ตัวนี้ แล้วก็สามารถ copy ได้ copy ก็คือบวกนะคะ ก็คือถ้าเราบวกตรงนี้ก็จะขึ้นอีกตัวหนึ่งโอเคนะ โอเค ทีนี้จะเปลี่ยนสีนะคะ จะเปลี่ยนสีของสี่เหลี่ยม เราเห็นข้างล่างไหมคะ มันจะมีแก้ไขรูปทรงสีแล้วก็สไตล์ ทีนี้เราจะเปลี่ยนสีก่อน โอเค เลือกที่สี แล้วก็เลื่อนลงก็จะมีสีให้เราเลือกนะคะ วันนี้คอลาจะแต่งด้วยสีดำ แล้วก็ โอเค ถ้าเสร็จแล้วก็กากบาทลง แล้วก็ปรับขนาด แล้วก็หมุนได้นะคะ หมุน หมุนที่ตรงนี้ ลูกศรหมุนหมุนนี่เห็นไหม หมุนได้นะคะ โอเค ปรับขนาดให้เป็น ตั้งตรงนี้ โอเค ก็อาจจะคัดลอกก็ได้อะ Copy ตัวหนึ่ง โอเค เป็นสองแล้ว อันนี้เนี่ยจะใส่สีอื่น โอเค เอาเป็นสี สีโทนเขียวแล้วกัน โอเค ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะ อันนี้อาจจะหมุนไปทางด้านอื่น หรือว่าอาจจะปรับ โอเค มันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะ แล้วแต่เราจะแต่งนะคะ โอเค Copy ขี้เกียจสร้างใหม่ก็ Copy ได้เลย สามารถทำให้มันจางได้นะคะ เราก็ไปที่เลื่อนเลื่อนข้างล่างเนี่ย ไปที่ข้างล่างเนี่ยจะมีเมนูหลายเมนูเลยนะ ใส่ข้อความก็ได้ สี แล้วก็ใส่มีหลายอย่างนะ แกลองลองใช้ลูกเล่นดูนะ โปร่งใสนี่หมายถึงว่าให้มันจางลง เห็นไหมว่ามันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำให้มันจางประมาณนี้ ก็จะได้แบบนี้ เอาหายไปไหน สามารถกอได้ข้างบนเห็นไหมลูกศร โอเค แล้วก็โอเคเป็นแบบนี้นะ ทีนี้ถ้าเราต้องการเส้นเราก็บวกได้เส้นอะไปที่บวกเมื่อกี้แล้วก็องค์ประกอบ แล้วก็เลือกเส้นที่เราต้องการ มันจะมีเส้นอยู่หลายแบบนะคะ เลือกได้เลย สมมติเขาเราจะเอาเส้นนี้ แล้วก็เขาเราจะเอาทะแยงแบบนี้ก็สามารถเลื่อนได้ โอเค เป็นแบบนี้นะอ่าแล้วก็สไตล์เส้นก็เลือกได้ว่าจะเอาเป็นเส้นประหรือว่าเส้นธรรมดา แล้วก็น้ำหนักหมายถึงขนาด ก็สามารถเลือกเลือกได้นะคะ โอเค แล้วก็ พอเราทำเสร็จเนี่ย ถ้าเราไม่อยากให้รูปเลื่อนเนี่ย เราก็แตะไปที่สี่เหลี่ยมแล้วเราก็เลื่อนข้างล่างแล้วก็ล็อกได้นะคะ ล็อกตรงนี้นะ เลื่อนเลื่อนไปแล้วก็ล็อก เมื่อเราล็อกเนี่ยมันก็จะขยับไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเรายังจะอยากขยับเราก็อย่าล็อกนะ โอเคประมาณนี้นะ แล้วก็ อ่าโอเค สไตล์เส้น จุดสิ้นสุด ถ้าต้องการให้เส้นเนี่ยมีจุดสิ้นสุดที่เป็นโค้งนะคะ แบบนี้นักเรียนก็เลือกที่สไตล์เส้น แล้วก็เลือกที่จุดสิ้นสุดแบบมนก็คือคลิกครั้งเดียว ถ้าไม่ไม่มนก็มันจะเป็นเหลี่ยม นี่เนาะ โอเคได้แล้ว เขาเราก็ต้องการคัดลอกให้มันเป็นหลายๆเส้นนะคะ แบบนี้ ปรับให้เล็กนิดนึง แบบนี้ อันนี้ล็อกแล้วปลดล็อกก่อน โอเคประมาณนี้นะของเขาละ ทีนี้เราจะมาเพิ่มรูปกัน วงกลมก็เพิ่มได้นะ โอเค เพิ่มรูปไปที่บวกเหมือนเดิม แล้วไปที่ อัลบั้มภาพข้างล่างนะ ก็เลือกรูปในกล้องของเรา เลือกรูปที่เราต้องการใส่ โอเค คนเราต้องการใส่รูปนี้นะ เพิ่มไปยังหน้า โอเค เพิ่มไปยังหน้า โอเค มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ถ้าสมมติว่าใครต้องการให้มันเป็นวงกลม นักเรียนก็ไปบวกอีกครั้งหนึ่ง แล้วไปเลือกที่องค์ประกอบ แล้วก็เลือกวงกลมที่มี เลื่อนลงไป ให้เลือกวงกลมที่มีรูปแบบนี้นะ ที่มีเขาเรียกว่ากรอบอ่ะ แบบนี้ พอเราจะเลือกเป็นวงกลมนี้นะ แล้ววิธีใส่รูปให้เข้าไปในวงกลม เราก็แตะที่รูปแล้วก็เลื่อน เลื่อนมือเข้าไปในวงกลม เขาจะก็จะเข้าไปในวงกลม เนาะ โอเค ทีนี้ ต้องการเพิ่มอะไรอีก ต้องการเพิ่มเส้นรอบวงก็ทำได้นะคะ ถ้าต้องการเพิ่มเส้นรอบรอบวงก็คือให้เราไปที่บวกเหมือนเดิม แล้วไปเลือกวงกลมที่ไม่มีรูปด้านในแบบนี้นะ เลือกแบบนี้ ขึ้นแบบนี้ ให้เราเนี่ยเลื่อนปิดรูปเรา แล้วก็ ไปที่ข้างล่าง เลื่อนไปที่ สี เส้นก่อนเส้นสไตล์อะสไตล์ พอเราจะเลือกเป็นประนะคะ แล้วก็คอลาจะ ให้ขอบมัน ประมาณนี้นะ แล้วก็ โอเค เป็นแบบนี้ แล้วก็ เราก็จะสีไปที่สีนะคะ แล้วก็บอกว่าไม่มีสีก็คือตัวที่สองที่เป็น สีแดงทับไว้ ก็จะเห็นว่ามันไม่มีสีตรงกลาง ก็จะขยับวงกลมออกไปนิดนึง โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เฮ้ยเฮ้ย ทีนี้เราจะมาเพิ่มเราจะปรับขนาดรูปก็ได้นะ รูปนี้สามารถปรับว่าเราจะให้รูปเราใหญ่หรือว่าเล็ก รูปที่อยู่ในวงกลมใหญ่หรือว่าเล็ก ให้เราแตะที่รูปตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนไปที่ข้างล่าง เลื่อนไปที่ อยู่ไหนแล้วเอ้ยไม่ใช่ เลื่อน ใช่ไหม ไม่ใช่ ครอบตัดอะอยู่ไหนอะครอบตัด ไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นนะนักเรียน เพราะว่ามันทาบอยู่ เอาเลื่อนเลื่อนวงกลมออกก่อน โอเค ไปที่รูปแล้วก็มันจะขึ้นว่า เลื่อนข้างล่างมันจะขึ้นว่าครอบตัดเห็นไหม ตัวนี้ แล้วก็คลิกที่ครอบตัด ก็สามารถเลื่อนให้มันใหญ่ โอเค เป็นแบบนี้นะ ปรับให้มันใหญ่ ให้มันพอดีกับวงกลม โอเค แล้วก็เสร็จแล้ว คลิกที่เสร็จแล้ว มันก็จะใหญ่แบบนี้ แล้วก็เลื่อนวงกลมเข้าไปใส่ใหม่ โอเค ทีนี้จะเพิ่มข้อความคำว่า portfolio นะคะ ก็คือบวกเหมือนเดิม แล้วไปที่ข้างล่างเห็นไหมคะ เลื่อนเลื่อนลง เลื่อนไป เลื่อนไปที่ข้อความปุ๊บ มันก็จะขึ้นสไตล์ข้อความ เราอาจจะเลือกหัวข้อเรื่อง หรือว่าเราอาจจะเลื่อนลงรูปแบบดูรูปแบบข้อความก็ได้นะคะ หรือถ้าจะเลือกรูปแบบด้านบนก็เพิ่มหัวข้อตรงนี้สิมันก็จะขึ้นเลื่อนขึ้นได้ ทีนี้เราก็จะแก้ไขข้อความของเขาให้เป็นคำว่า port นะคะ ก็คลิกที่ข้อความแล้วก็เปลี่ยน เขียนว่า portfolio โอเค ขนาด โอเค เสร็จทีนี้เราสามารถปรับขนาดได้นะคะ คือเลื่อนข้างล่างเหมือนเดิม แล้วจะมีขนาดฟอนต์เห็นไหมมันสามารถใหญ่อีกได้โอเค ทีนี้ถ้าเราต้องการใช้เปลี่ยนสีเราก็สามารถเปลี่ยนที่สีว่าจะต้องการสีไหนได้ โอเคนะ แล้วถ้าเราต้องการให้มันเป็นฟอนต์แบบอื่นก็ไปที่ฟอนต์ ก็เลือกรูปแบบของฟอนต์ได้ โอเค อ่ะ แล้วแต่ แล้วแต่ฟอนต์แบบไหนสามารถเลือกรูปแบบได้นะคะ อืม อืม โอเค เลือกได้ตามต้องการ สมมติว่าเราต้องการเพิ่มเอฟเฟกต์ได้นะ สมมติให้มันมีเงาอะไรแบบนี้ก็ไปที่เลื่อนไปที่เอฟเฟกต์ แล้วก็เลือกตรงที่มีเงา ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค ทีนี้จะเพิ่มคำว่าแฟ้มสะสมผลงานก็ทำเหมือนเดิม หรือจะ copy อันนี้ก็ได้ ก็คือบวกก็จะมันก็จะขึ้นอีกตัวหนึ่ง เราก็พิมพ์ใหม่ว่าแฟ้มสะสม ผลงาน อันนี้อาจจะใช้ อักษรเล็กๆพอนะ ไม่ต้องใหญ่ คือแก้ไขขนาดฟอนต์ให้มันเล็ก ลบ portfolio ก่อน ก็ไปใส่ โอเค ก็จะกลายแบบนี้ แล้วก็ข้างจะใส่ จะใส่ ใส่ชื่อนะคะ อาจจะใส่ข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้นะ โอเค ถ้าขี้เกียจ ไปที่บวกเราก็ copy อันนี้ได้เลยเนาะ copy แล้วก็ใส่ชื่อ ตรงไหนดีข้างล่างนี้เนาะ ถ้าสมมตินักเรียนบอกว่ามันทับอะไม่เห็นสามารถ เอ่อเลือกเอฟเฟกต์ได้นะนักเรียนเอฟเฟกต์แล้วก็ เลือกไปที่ เนี่ย background ข้างหลังสุดเนี่ยมันจะมี สีให้ แล้วเราก็สามารถปรับได้ว่าต้องการเป็นสีอะไร สมมติต้องการเป็นสี สีเทาหรือว่าสีขาวก็ได้นะคะ หรือเหลืองเขียวก็ได้ นะเพราะเราต้องการให้มันเป็นสีขาว โอเค จะเปลี่ยนแก้ไขเป็นชื่อ ลบก่อน ลบ แล้วก็ นางสาว เสร็จถ้าโอเค เสร็จเราอาจจะลากให้มันเป็น ขนาด ฟอนต์ขนาดฟอนต์ให้ใหญ่นิดนึง แล้วก็ถ้ามันเป็นสองบรรทัดแบบนี้ก็ลากข้างหลังให้มันเป็นยาวๆแบบนี้นะ โอเค แล้วก็โรงเรียนก็คัดลอกอันนี้เหมือนเดิม โรงเรียนลัดดาวิทยา เอาลบก่อนลืมลบ ลบ โรงเรียน ลัดดา วิทยา อันนี้ก็แค่นี้ ถ้าใครต้องการใส่คณะก็สามารถใส่ได้นะคะ อ๋อใส่คณะ ใส่มหาลัยหรือว่าโลโก้ก็สามารถใส่ได้ ก็เท่านี้นะคะหน้าปก แล้วถ้าเสร็จก็บันทึกข้างบนนี้เห็นไหมเห็นลูกศรชี้ลงตรงตรงข้างบนสุดแล้วก็คลิกตรงนั้นแหละ ก็เขาก็จะเป็นบันทึกเป็นรูปภาพให้เรา อืม เราทำแบบนี้ก่อนให้มันเป็นรูปภาพ มันจะถูกบันทึกลงใน รูปรูปของเรา รูปในโทรศัพท์เรานะคะอ่ามันก็จะ บันทึกในนี้ ทำแบบนี้ก่อนแล้วคอลาก็จะสอนการทำให้มันเป็นไฟล์หกแผ่นรวดเดียวนะคะ โอเค ถ้าสมมติว่า ใครต้องการทำหน้าที่สองสามารถเลื่อนให้มันเป็นแบบนี้ได้เลย เลื่อนไปด้านซ้ายมือ มันก็จะขึ้นแผ่นที่สองให้เราทำโอเค อันนี้เป็นการสร้างปก ด้วยตัวเอง ถ้าสมมติว่าใครที่ต้องการสร้างปกโดยการ เอารูปแบบที่เขามีอยู่แล้ว ให้เราไปหน้าแรกใหม่ หน้าหลักของหน้าหลักของ Canva แล้วก็ไปที่ค้นหาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พิมพ์คำว่า portfolio นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าปก ด้วย โอเค มันก็จะขึ้นรูปแบบให้เราใช้นะคะอ่ะ แล้วเราเลือกรูปแบบที่ไม่ต้องใช้เงินชำระนะ สมมติเราจะเลือก อันไหนดี มีที่ต้องชำระหมดเลย สมมติจะเลือกเป็นอันนี้นะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้เยอะๆเลยที่เราไม่ต้องแต่งไปเลย แค่เราเปลี่ยนตรงนี้ เราใส่เป็นรูปของเราสมมติเราก็คลิกที่รูปแล้วก็ แทนที่ข้างล่างเห็นไหมเห็นคำว่าแทนที่ไหมข้างล่างแล้วก็คลิกไปที่แทนที่ เสร็จเราก็แทนเป็นรูปเรา หารูป โอเครูปนี้ มันก็จะปรับได้นะว่าจะให้เห็นขนาดไหน โอเค ทีนี้เราจะใส่อะไรล่ะตรงนี้เราก็คลิกไปที่อักษรของเขาแล้วเปลี่ยนเป็น portfolio แบบนี้นะ ทำเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลย ขนาดขนาดใหญ่หน่อยโอเค โอเคข้างบนนี้อาจจะเปลี่ยนว่าแฟ้มสะสมผลงาน โอเคถ้าไม่ต้องการอะไรเราก็ลบได้เลยนะสมมติไม่ต้องการอะ เนี่ยตัวหนังสือตัวนี้ไม่ต้องการคลิกที่ตัวหนังสือแล้วก็ลบคลิกที่ตัวหนังสือแล้วก็ลบ คลิกที่ตัวหนังสือแล้วก็ ลบได้เลย สมมติคลา แล้วถ้าเราจะเพิ่มอักษรก็เพิ่มเหมือนเดิมนะแต่คลาขี้เกียจเพิ่มแล้วคลาก็จะก๊อปอันนี้แหละ แล้วปรับขนาดให้มันเล็กลง แล้วใส่ชื่อเข้าไป นางสาวเอาลบก่อน เอาลบก่อนแล้วกัน พิมพ์แก้ไข นางสาว
Jangan masuk nama terang. Spot tak yang buat.
รัสเซ
Nah, nah. Eh, mi, mi. Mi. Mi kan lo bang. Mi ada mi. Oh banyak eh. Aku aku sama dia omong. Mang banyak.
Oh, มีน้ำมันพายค่ะ
Pek nah, mana yang pek nah.